ทำไมพระเจ้าต้องง้อ แสงอรุณคือคำตอบพี่น้องที่รักวันนี้ถ้าพี่น้องจะฟังพี่น้องจะเข้าใจว่าทำไมพระเจ้าต้องง้อเราใช่ครับผมใช้คำว่าง้อเพราะว่าพระคัมภีร์2โครินธ์บทที่5เนี่ยพูดว่า พระเจ้าทรงขอร้องเปาโลซึ่งแปลว่าพระเจ้าง้อครับ จริงๆแล้วสถานการณ์นะเป็นเพราะพระคัมภีร์บอกว่าข้อแรกเป็นเพราะพระเมตตา ของพระเจ้าข้อที่2นั้นแปลว่าเราอยู่ในความมืดและข้อที่3เนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าเพื่อจะนำเรานำเท้าเราไปในทางสันติสุข ถ้าพี่น้องฟังจนถึงแค่นี้แล้วต้องการคำอธิบายมากขึ้นกว่านี้ให้เข้าไปที่ ช่อง YouTube เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อวันนี้เราจะตอบจากลูกาบทที่1ข้อ78ถึง79ถ้าพี่น้องฟังได้แค่นี้ก็ให้เข้าไป ต่อโอเคที่ช่อง YouTube หรือไม่ก็ไปที่หน้าเฟซผมหรือไปที่เมนแรก สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ ช่วงนี้เราอยู่ในหัวข้อของการ ครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยคริสต์มาสด้วยการเข้าใจเรื่องคริสต์มาส ให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย พี่น้องที่รักครับ โอเคอย่างที่เราเรียนรู้กันก็คือว่า คนที่นั่งอยู่ในความมืดนั้นได้เห็นความสว่างเป็นสิ่งที่กล่าวถึงในมัทธิวบทที่4ข้อ14ถึง16ซึ่งเป็นสิ่งที่อ้างมาจากอิสยาห์บทที่9ข้อ1ถึงข้อ2ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าบุคคลคนนั้นที่นำความสว่างมาให้นั้นก็คือบุคคลเดียวกันกับที่ปรึกษามหัศจรรย์พระเจ้าผู้ทรงพระฤทธิ์พระบิดานิรันดร์องค์สันติราชซึ่งกล่าวถึงในอิสยาห์บทที่9ข้อ6ซึ่งเราได้ยินบ่อยๆซึ่ง เป็นบุคคลเดียวกันกับที่กล่าวถึงในอิสยาห์บทที่7บทที่8ซึ่งก็คือองค์ Immanuel พระเจ้าทรงอยู่กับเราเอาล่ะตอนนี้เรามาดูกันว่าทำไมพระเจ้าต้องง้อเราแสงอรุณเป็นคำตอบยังไงโอเคข้อลูกาบทที่1ข้อ78บอกเพราะ พระทัยเมตตาของพระเจ้าของพวกเราแสงอรุณจากเบื้องสูงจึงมาเยี่ยมเยียนพวกเราพี่น้องเห็นยังแสงอรุณความสว่างในที่นี้คือ Jesus คริสต์จากเบื้องสูงคือจากสวรรค์จึงมาเยี่ยมเยียนพวกเราพี่น้องที่รักคำว่าเยี่ยมเยียนในที่นี้เนี่ยในต้นฉบับภาษากรีกเนี่ยแปลว่ามามองหาโอเค ครับพี่น้องที่รักซึ่ง จริงๆตรงนี้ก็คือใช่เลยโอเคพระ Jesus คริสต์เนี่ยซึ่งเป็นพระเจ้า จากเบื้องสูงเนี่ย มาเยี่ยมเยียนเราลงมา ในโลกนี้ ข้อแรกถามว่าทำไมเพราะ พระทัยเมตตาของพระเจ้าของพวกเราพี่น้องที่รักคำว่าเมตตาเนี่ย แปลว่าการที่ไม่ต้องการให้เราในสิ่งที่เราสมควรอย่างเช่น เราเนี่ยเป็นคนบาปสมควรถูกลงโทษแต่พระเจ้าไม่ต้องการให้เราพระเมตตาเนี่ยเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับพระคุณพระคุณเนี่ยแปลว่าการที่เราได้รับ สิ่งดีต่างๆทั้งที่ไม่สมควรส่วนพระเมตตาเนี่ยก็คือการที่ไม่ได้รับสิ่งที่ไม่ดีทั้งที่สมควรเช่นสมควรตกนรกสมควรถูกลงโทษฉะนั้นพี่น้องเห็นยังการที่พระ Jesus คริสต์ซึ่งเป็นแสงอรุณ จากเบื้องสูงจากสวรรค์นั้นมาเยี่ยมเยียนมนุษย์ในโลกนั้น โอเคมามองหามาเยี่ยมเยียนนั้นเป็นเพราะพระทัยที่เมตตาพระทัยของพระเจ้าที่ ไม่ต้องการที่จะ ลงโทษมนุษย์ ซึ่งจริงๆก็คือให้พระ Jesus คริสต์เจ้ามารับการลงโทษนั้นแทนครับหลังจากนั้นเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ที่กางเขนต่อไปบอกว่า จุดประสงค์พี่น้องที่รักฉบับที่พี่น้องเห็นเนี่ยเป็นการแปลโดยตรงจากภาษากรีกโอเคบอกว่าเพื่อ นั้นบอกจุดประสงค์เลยครับที่แสงอรุณมานั้นเพื่อส่องสว่างแก่บรรดาคนที่นั่งอยู่ในความมืดและในเงาของความตาย พี่น้องที่รักครับพี่น้องต้องเข้าใจว่า ในภาษาของพระคัมภีร์นั้นมันมีอย่างเช่น เดินก็ระดับหนึ่งยืนเนี่ยเริ่มอยู่ที่นั้นแต่นั่งเนี่ยคืออยู่ในสภาพนั้นเลยโอเคอันนี้เหมือนกับมัทธิวบทที่4แล้วก็คือพระคัมภีร์บอกว่า ซึ่งต้นฉบับภาษากรีกก็คืออย่างนั้นคนที่นั่งอยู่ พี่น้องเห็นนะก็คืออยู่ในสภาพนั้นเลยครับนั่งอยู่ในที่นั่นเหมือนที่เราพูดว่ารากงอกก็คืออยู่ในสภาพนั้นเลยครับ แสดงว่าคนเหล่านั้นอยู่ในความมืดและในเงาของความตายพี่น้องเห็นยังเนี่ยที่เขาแปลว่าเงาของความมรณาเป็นศัพท์เดียวกันเลยในภาษากรีกกับมัทธิวบทที่4ข้อ16ก็คือเงาแห่งความตายแปลว่าอะไรครับ แปลว่าคนในโลกนั้นอยู่ในความมืดครับเห็นยังซึ่งความมืดหมายถึงอะไรหมายถึงอย่างแรกก็คือความตายหมายถึงสภาพที่เป็นปัญหาหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บความยากจนก็คืออยู่ในสภาพที่เป็นปัญหาต่างๆแล้วที่ พระ Jesus คริสต์องค์ Immanuel ซึ่งเป็นแสงอรุณโอเคซึ่งหมายถึงแสงในยามเช้าเนี่ยมาเพื่อจะช่วยเราจากความมืด โอเคอย่างเช่นบางคนดูหนังเนี่ยจะรู้ว่าราตรีนิรันดร์ก็คือสภาพที่แย่รวมทั้งบางประเทศเนี่ยที่อยู่ในความเหน็บหนาวจะรู้ว่าในช่วงของความหนาวนั้นไม่สามารถปลูก ต้นไม้ได้ เห็นป่ะแล้วก็บางทีสัตว์บางชนิดอย่างเช่นกบอะไรเนี่ยรวมทั้งปลามันอยู่ในช่วงจำศีลก็คือมัน ไม่ active ไม่มีชีวิตโอเคอยู่ในสภาพที่เหมือนกับนิ่งๆแต่พี่น้องที่รักพระ Jesus คริสต์ซึ่งเป็น องค์ Immanuel ซึ่งเป็นแสงอรุณจากเบื้องสูงเนี่ยมาเพื่อส่องสว่างพูดง่ายๆคือมาเพื่อให้ความสว่างถูกต้องครับมาเพื่อนำเราออกเดี๋ยวเราดูต่อไปก็คือนำเราออกจากสภาพของความ มืด โอเคการไม่มีชีวิตชีวาความป่วยไข้ความยากจนและปัญหา แล้วไม่ใช่แบบ อยู่ตรงนั้นแบบนานๆทีแต่นั่งอยู่ก็คืออยู่ในสภาพนั้นเลยโอเคพระเจ้าส่งพระ Jesus คริสต์มาแสงอรุณมาเพื่อจะส่องสว่างแล้วบอกต่อไปบอกเพื่อเห็นยังการส่องสว่างนั้นไม่ใช่เพื่อส่องสว่างธรรมดาไม่ใช่แค่แบบส่องสว่างเพื่อให้เขาเห็นสภาพตัวเองไม่ครับแต่เพื่อจะนำเท้าของพวกเราไปในทางสันติสุขพี่น้องเห็นยังคือพูดง่ายๆก็คือนำเราออกมาจากสภาพของการนั่งอยู่ในความมืดและความตายถูกต้องครับนำเท้าของเราไปในทางสันติสุขพี่น้องที่รัก คำว่าสันติสุขเนี่ยมันเป็น ความสุขที่เกิดจากสันติก็คือการความสุขที่เกิดจากการเป็นพวกเดียวกันเป็นคำเดียวกันกับคำว่าสันติภาพใช่ครับ มันเป็นคำตรงข้ามกับสงครามพูดง่ายๆคือพี่น้องเห็นสภาพของความง้อ ของพระเจ้าไหมครับมนุษย์นี่อยู่ในความมืดขณะที่พระเจ้าเป็นความสว่างและที่มนุษย์อยู่ในความมืดนั้นก็เนื่องจากอดัม ทำบาปและพวกเขาเองทำบาปโอเคแต่พระเจ้าไม่ต้องการลงโทษพระเจ้าสำแดงพระทัยเมตตาส่งพระ Jesus คริสต์ซึ่งเป็นพระเจ้าเองลงมาจากเบื้องสูงก็คือจากสวรรค์เพื่อจะมาเยี่ยมเยียนมาหาเราโอเคเพื่อจะส่องสว่างให้กับเรา โอเคผู้อยู่ในความทุกข์ความทรมานอยู่ในเงาความตายอยู่ในปัญหารวมทั้งการตกนรก เพื่อในที่สุดจะนำเราออกไป จากสภาพนี้ไปในทางสันติสุขก็คือเพื่อพูดง่ายๆคือไปคืนดีกับพระเจ้าพี่น้องเห็นยังนี่เป็นการง้อครับเป็นการง้อให้คืนดีซึ่งสิ่งนี้สอดคล้องกับลูกาเองบทที่2ข้อ14ซึ่ง จำได้ว่าบอกพระสิริจงมีแด่พระเจ้าบนที่สูงสุดเมื่อ โอเคในค่ำคืนที่พระเยซูมาบังเกิดนะพระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดคือขอให้พระเจ้าได้รับการนมัสการส่วนบนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวงที่พระองค์ทรงโปรดปรานนั้นพี่น้องเห็นยังพระเจ้าทรงโปรดปรานมนุษย์ทุกคนแล้วพระเจ้าต้องการให้เขาคืนดีนี่แหละคือการง้อพระเจ้าส่งพระ Jesus คริสต์ออกมาเพื่อจะง้อเราให้คืนดีทั้งที่เราไม่ได้ผิดหมายถึงพระองค์ไม่ได้ผิดเราผิดแปลว่าอะไรครับ ในทางปฏิบัติคนที่ง้อก่อนคือคนที่รักมากกว่าเพราะว่าพระเจ้ารักเรามากอย่างที่ยอห์นบทที่3ข้อ16บอกเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกพี่น้องเห็นยังเพราะพระเจ้ารักเราพระเจ้าเมตตาเราไม่ต้องการให้เราอยู่ในสภาพนั้นแล้วก็2เพื่อจะนำเพื่อจะช่วยเราที่อยู่ในความมืดอยู่ในปัญหาอยู่ในความตายและเพื่อจะนำเราให้กลับคืนดีกับพระเจ้าและจริงๆ อย่างหนึ่งของคำว่าสันติสุขชาโลมก็คือความสุขที่เกิด มีครบถ้วนไม่ขาดสิ่งใดเลยเป็นเพราะอะไรเพราะว่ากลับคืนดีกับพระเจ้าสิ่งดีที่อยู่ที่พระเจ้าชีวิตที่อยู่ที่พระเจ้าก็ไหลมาฉะนั้นพี่น้องที่รัก เราในฐานะที่อยู่ในสภาพของมนุษย์ที่พระเจ้าทรงโปรดปรานถ้าใครก็ตามที่คุณยังไม่ได้รู้จักพระเจ้าจงรู้จักกับพระองค์จงกลับคืนดีจงเชื่อในพระ Jesus จงกลับมาคืนดีจงกลับมาสู่สันติสุขรับสิ่งที่ดีทั้งปวงจงออกจากความตายจงรับชีวิตของพระเจ้าพระเจ้ารักเราและในฐานะเราที่เป็นประชากรของพระเจ้าโอเคจงมั่นใจในเรื่องนี้มั่นใจในพระเมตตาของพระเจ้าแล้วก็เดินไปในสันติสุขเดินไปสิ่งดีแล้วก็ อย่าเดินไปคนเดียวประกาศข่าวประเสริฐพาคนในครอบครัวพาเพื่อนฝูงของคนที่ยังไม่รู้จักพระองค์ให้กลับเข้ามาในเส้นทางแห่งชีวิตให้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าให้ผมได้พูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เราดูมุมซ้ายล่าง Love Thailand 111แปลตามตัวก็คือรักประเทศไทย111ก็คือภายใน3ปีซึ่งจริงๆ ก็คือเหลือ2ปีกว่าแล้วเพราะเราอยู่ในช่วงธันวาโอเคตั้งใจจะคือภายในปี 2028 เราตั้งใจจะแสดงความรักต่อ ประเทศไทยด้วยตัวเลข1 3 ตัวหนึ่งแรกก็คือมีผู้เชื่อแท้1 ล้านคนฟังนะครับไม่ใช่คนที่นับถือศาสนาคริสต์แต่คนที่เชื่อข่าวประเสริฐแท้ก็คือ Jesus เป็นพระเจ้าลงมาในโลกนี้เพื่อช่วยคนบาปให้รอดโดยการตายถูกฝังเป็นขึ้นใครก็ตามเชื่อใน Jesus คริสต์คนนั้นเขาได้ออกมาจากความตายออกมาจากความมืดเขามีสันติสุขบาปทั้งหมดได้รับการยกพระเจ้าโอเคไม่ได้จดจำความบาปเพราะว่าไม่มีความบาปเหลือให้จำเพราะพระโลหิตเป็นเครื่องบูชาแท้จงเชื่อในพระองค์ถ้าคุณเชื่อแบบนี้คุณเชื่อถูกแล้วคุณมีความรอดบาปได้รับการยกจงมั่นใจในความรอดและจงมั่นคงในความเชื่อแล้วก็หนึ่งที่สองมีศิษยาภิบาลอาจารย์ 10,000 คนหนึ่งที่สามมีคริสตจักร 10,000 แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลอาจารย์1คนดูแลในคริสตจักรมีสมาชิกประมาณ100แล้วจะจบลงด้วยการมีผู้เชื่อโอเค1 ล้านคนภายในปี 2028 แต่ให้ผมบอกเราถ้าเราจะกลับใจใหม่ถ้าเราจะครอบครองด้วยคริสต์มาสถ้าเราจะเข้าใจว่า Immanuel ก็คือแสงอรุณที่มาจากพระเจ้า โอเคเพื่อจะมาเยี่ยมเยียนพวกเราเพราะว่าพระเจ้าเมตตามนุษย์ทุกคนเพราะว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้เราอยู่ในความมืดความตายแล้วพระเจ้ากำลังนำเรากลับคืนดีกันกับพระองค์แล้วก็ให้พระเจ้าเนี่ยใช้เราโอเคใช้เราเป็นผู้ที่นำกลับคืนดี เมื่อเราเข้าใจเครื่องอันนี้เราจะรู้ว่าเราไม่เพียงแต่มีหน้าที่ประกาศข่าวประเสริฐท่าทีสีหน้าน้ำเสียงของเราจะต้องเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงการง้อให้คืนดี โอเคพระเจ้าใช้เราเพื่อทำให้มนุษย์กลับคืนดีกับพระเจ้าฉะนั้นจงเป็นตัวแทนที่ดีและในช่วงเทศกาลคริสต์มาสจงฉวยโอกาสที่จะนำหลายคนได้รู้จักกับพระเจ้าให้ผมได้พูดว่าเอาละให้เรามาดูหนึ่งที่สี่ หนึ่งที่สี่ครับพี่น้องที่รักขอบาทหนึ่ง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 ถ้าพี่น้องได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอนผมขอบาทหนึ่งโอเคโอนมาไม่ว่าจะเป็นพร้อมเพย์หรือว่า <laughs> นั่นแหละ QR code แล้วอธิษฐานเผื่อผมสัก1 นาทีโอเคแล้วก็ 6:45 นะคำสอนจะพร้อมเพลงนมัสการจะพร้อมให้พี่น้องฟังคนไหนที่ยังไม่ได้ทำให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทั้งหมด โอเคแล้วก็โดยเฉพาะสิ่งที่อยู่ในเมนแรกที่ ลิงก์นั้นจะนำไปสู่คำสอนเรื่องอื่นๆเช่น เพื่อบอกให้รู้ว่าจริงๆแล้วเมื่อคริสเตียนเนี่ยกลับไปที่ธรรมบัญญัติจริงๆเป็นการถูกหลอกนั่นเป็นอุบายของมารและนั่นเป็นการล่อเราเข้าไปสู่สภาพของการเป็นชู้ไม่สัตย์ซื่อกับธรรมบัญญัติออกมาจาก Jesus คริสต์อย่าเข้าใจผิดไปอ่านแล้วคุณจะเข้าใจอย่างชัดเจนไปดูว่าจริงๆธรรมบัญญัติเป็นของดีจากพระเจ้าแต่มารมันบิดให้ผิดวัตถุประสงค์เหมือนกับที่มันทำอย่างอื่น ฉะนั้นอย่าลืมพี่น้องที่รักลองดูสัก10 วันเข้ามาฟังแล้วระหว่างฟังเนี่ยก็ให้ฟังเหมือนฟังเทศเขียนเอเมนฮาเลลูยาส่งสติกเกอร์ช่วยกันกดไลค์เพื่อจะทำให้คนได้เห็นข้อความที่ดีแบบนี้คริสเตียนจะจำเริญขึ้นลองดูสัก10 วันโดยเฉพาะช่วงเทศกาลคริสต์มาสได้เห็นคุณจำเริญขึ้นผมป่าวประกาศพี่น้องที่รักเอามือวางไว้ส่วนที่คุณป่วยหายโรคโอเคพระเจ้าแห่งความสว่างรักษาคุณออกจากความตายโรคภัยไข้เจ็บถ้าคุณมีหนี้สินผมป่าวประกาศถึงการช่วยเหลือโอเคการปลดหนี้อย่างอัศจรรย์ผมป่าวประกาศถึงการคืนดีในครอบครัวผมป่าวประกาศว่าแผนงานของศัตรูเหนือครอบครัวคุณเหนือตัวคุณถูกทำลายทั้งหมดในนาม Jesus คริสต์คุณกำลังก้าวขึ้นสู่ขอบคุณพระเจ้าเอาล่ะครับพี่น้องที่รักให้เรามารับมหาสนิท เพราะ Jesus บอกเราว่าให้ทำอย่างนี้เราลึกถึงพระองค์ฉะนั้นเราทำอย่างนี้พระกายของพระองค์แตกหักเพื่อเราหายดี โอเคโดยบัพติศมานะเราได้ตายจากชีวิตเดิมชีวิตของการเป็นคนบาปลูกของมารกลับเป็นลูกของพระเจ้ากลับเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์พระกายของ Jesus คริสต์แตกหัก พระกายของพระองค์ถูกเฆี่ยนเพื่อเราหายดีผมเป่าประกาศถึงการหายดีทุกเรื่องแผนงานทั้งหมดของศัตรูถูกทำลาย พระโลหิตของ Jesus คริสต์หลั่งออก เพื่อเรา พี่น้องที่รักครับเรามีชัยชนะเหนือซาตานเพราะพระโลหิตเพราะคำพยาน รับหาสนิททุกวันจำเริญขึ้นป่าวประกาศผมป่าวประกาศว่า สิ่งที่ไม่ดีทั้งหมดหลุดออกและในช่วงเทศกาลคริสต์มาส Immanuel พระเจ้าอยู่กับเราเพื่อช่วยเราเพื่อจัดการกับศัตรูของเราและสิ่งต่างๆได้เกิดขึ้นคุณอยู่ในสันติสุขคุณอยู่ในชาโลมคุณอยู่ในสิ่งที่ดีอย่าลืมทุกวันมาฟังและจำเริญขึ้นเอาละอย่าลืมนะคนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กดไลค์โอเคแล้วก็คนที่อยากฟังคำสอน ทั้งหมดให้เข้าใจเนี่ยให้ดูมุมซ้ายโอเคมุมซ้ายบนเนี่ยโอเคคนที่อยากที่จะร่วมในนมัสการด้วยเพลงนมัสการแต่งใหม่ให้มาที่มุมนี้ นะหลังจากนี้เอาละทุกคนให้เราพูดพร้อมกันว่าช่วงฉันขึ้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 นพูดช้าโลมขอพระเจ้าพรครับวู้ฮู้อาเมนพรุ่งนี้เจอกัน